ต้อนรับทุกคนนะครับผมเข้าสู่ช่วง Mao4K Gamer วันนี้เราก็มากันอีกแล้วครับผมนะกับ Eastern Exorcist นักปราบผีแดนตะวันออก นักปราบผีแห่งแดนอาทิตย์อุทัย เป็น นะครับเป็นเกมแบบ side scrolling หรือคือเดินด้านข้างนั่นเอง ซึ่งเกมนี้มีเกมเต็มกำลังขายอยู่นะครับผม เกมเต็มใช่ปะวะ ใช่ เนี่ย เกิน ครับเกมเต็มกำลังวางขายอยู่ลดราคาเลยเกมเพิ่งวางขายนะส่วนผมเนี่ยเอา demo มาลองเล่นให้ดูครับผม ซึ่งเกมเต็มเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าผมได้เข้าซื้อเล่นหรือเปล่าครับ แต่เกม demo เนี่ยเดี๋ยวผมมาเล่นให้ดู ว่าเกมนี้ มันเป็นอย่างไร เกมมี ความ ไฮส์ขนาดไหนนะครับผม น่าเล่นแบบไหนนะเกมเราจะเข้าสู้กันยังไง อันนี้คือเกมที่ผมจะมาเล่นให้ดูนะครับ แต่ตอนนี้รอสักครู่นะ ต้องไปเซต ค่าต่างสักหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยว เรามาเล่นกันครับ ตึง มันเป็นเกมที่บอกว่าอะไรเดียว ภาพสวย ภาพสวยถ้าดูจากภาพ หน้าปกผมนะครับ ดูจากตอนนี้ก็ได้นะ ถือว่าเป็นเกมเกมหนึ่งที่ออกมาแล้วภาพโอเคเลยนะครับ ไม่ แย่เกินไป นะ ถึงกับแย่นะคือเกมส่วนมากก็ภาพแบบนี้นะครับนะเกมเป็นขนาดนี้ต้องถือว่าภาพโอเคแล้วนะ เกมถึงขนาดนี้ต้องบอกภาพโอเคนะแต่เป็นเกมที่ วางขายมา ไม่แน่ใจวางขายปีไหน แต่ผมเพิ่งเห็นใน Steam เนี่ยที่เขาเนี่ยกำลังแนะนำเกมลดราคา เกมแนะนำเกมใหม่ๆแนะนำนะหรือว่าเป็น อะไรพวกเนี้ยนะที่อยู่ใน Steam ตอนเนี้ย ผมก็เลยเอามาเล่นครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ มาลองเล่นกันดู หาก่อนนะว่าผมใช้จอยได้ไหมนะครับ โอเคใช้จอยได้ครับ มาไปดู setting กันก่อน show player monster HP bar damage number power buff alert camera shaking Control Move ปุ๊บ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  Jump Dodge อุ้ย Dodge Dodge ด้วย มี Dodge ด้วย มี Dodge ด้วย มี Attack มี Heal Defense Parry Defense ได้ LB LT Parry เอาแล้วไง Aid Art Dispel มีการ นี่ด้วย ชีวิตแล้วชีวิตแล้ว ผมว่า quick slot นี่ผิดอันแล้วผมว่า quick slot เนี่ย quick slot มันต้องใช้ตัวนี้เปล่า ผมไม่รับด้วย ไม่รองรับซะด้วย รองรับซะด้วย ไม่รองรับซะด้วย แก้ไขไม่ได้ครับผม quick slot ใช้ขวา มาแปลกเกมนี้มาแปลก quick slot มาแปลกเลย quick slot มาแปลกเลย ลดเสียงนิดนึง ลดเสียงนิดนึง เดี๋ยวจะมีปัญหานะ ต้องลดเสียงนิดนึง ลดเสียงแล้ว จบหน่อยครับ โอเค apply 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 on ใช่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  ได้เลยใช่ไหม มา ลองเล่นกันดูครับ มี normal กับ casual casual นี่คือ easy นะครับผม สำหรับ อย่าดื่มด่ำกับเนื้อเรื่อง normal นี่คือ standard เป็น balance ก็ normal สิครับ select character มีชาย กับผู้หญิงเลือกผู้หญิงสิครับ รออะไรชอบความสวยๆงามๆอยู่แล้ว มีบอกด้วยนะ Dodge Dash Heal รักษาตัวเองโอ้มองไม่ทัน ถ้ามาเถอะเราดูมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ โอ้โอโอ้โอ ใช่ นี่คือเซียวหัว เซียวหัวที่ ภาษาจีนอ่านไม่ออก เสี่ยวเซี่ย เซี่ยหวน เซี่ยหัวอยู่ อะไรไม่รู้อ่ะ พี่ชาย พังแล้วทำไงดี นะเราต้องมารักษามันไหมเนี่ย นะโอ้โห เมนตรีมเขาเรียกว่าเมนนะเขาเรียกว่า ไปพัง นะองค์ชาย ก็คือบุกเข้าไปใน องค์ชายกุย ชายกุย นะเข้าไปจับ นะ จับตัวพี่ชายไว้แล้วก็ลอบเข้าไปในแมนชั่นปราสาทขององค์ชายกุย ไป ลอบเข้าในปราสาทใช่ไหม วิธีการขยับครับปุ๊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 บกระโดด ปุ๊บปุ๊บกระโดดได้สองชั้นด้วย ปุ๊บ โอ้โอ้ นะ มันชาร์จได้ครับผม นะมันชาร์จ attack ได้แต่มันกิน stamina ใช่ไหม โอ้ โอ้ฟันปกติ เดี๋ยว กัน parry กัน นะ เอาแล้วครับผม คือมันจะเปลือง stamina เนอะ มันมีเกมนี้มี stamina ครับผม นะเพราะฉะนั้น นะต้องบอกเลยว่า เราจะฟันไปเรื่อยๆไม่ได้นะครับผม นะ โอเคมาแล้วคือการ attack ตอนการต่อสู้ มากด attack นะดู stamina ด้วย นะ dispel มันมี attack มันต้อง dispel ด้วยเหรอวะ อ๋อต้องสวดส่งวิญญาณด้วยครับ นะเสร็จแล้วเพื่อให้ ก็คือถ้าเราไม่สวดส่งวิญญาณจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราไม่สวดส่งวิญญาณเนี่ย มันจะฟื้นขึ้นมา และแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม อ๋อมันจะฟื้นขึ้นมาและแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมครับผม โอ้ย เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ ฟันซะ dispel อ๋อ เราต้อง ไอ้นี่นะ ฮิวตัวเองก่อน โอ้โหหนักเลยหนักเลย เราไม่ ผมแพรรี่ไม่ชำนาญด้วยแหละ นะโอเคนี่คือการชาร์จนะ ก็คือเมื่อพลังงานเต็มเนี่ย เมื่อพลังงานถึงจุดนะครับผม นะมันก็จะ recharge ได้เนาะ โอ้โหมันชาร์จไปพร้อมกับไอ้ตัวนี้ได้เหรอ นะแต่ก่อนหน้านี้นะครับผมต้องขออภัยด้วย แบตหมด ของจริงเลยครับ สู้ครับ ชีวิตติดแบต หมด นะเดี๋ยวผมต้องชาร์จแบตนะ ต้องชาร์จแบตหน่อยนะ สักครู่นะครับ ได้ยินเสียงอะไรไหม ทำกับข้าวอยู่เด้อ อะไรมากครับ ในชีวิตก็แต่ เป็นตอนอาหารเช้ามันก็ต้องมีทำกับข้าวกันบ้างนะ มาต่อ การชาร์จมันสามารถ ชาร์จปุ๊บชาร์จแล้วไปได้นะครับผม นะคือพวกมีโล่ทั้งหลายนี่ อย่าลืมสวดส่งวิญญาณด้วย เฮ้ย เฮ้ยปุ๊บ โล่แตก สวดส่งวิญญาณ ลอย เราห้ามลืมการสวด ครับผม อะ นี่มัน ทางไปไม่ได้นี่นาเราต้องหาทางอื่น ทางมันถูกบล็อกครับผม ต้องหาทางอื่น ใช้วิธีการกระโดด2ที double jump ไปข้างบนเนาะ อ๋อมันต้องขึ้นทางไปถูกแล้วครับ ก็วิ่งอย่างนี้กระโดดปุ๊บขึ้นข้างบนอย่างนี้ โอเคไอตัวนี้คือส่วนประกอบนะครับผมนะเขาบอกว่าส่วนประกอบพวกนี้เนี่ยนะมันเอาไว้สำหรับ ปลุกความสามารถนะครับผมนะของพลังเหนือธรรมชาตินะ เพราะนั้นเราต้องเก็บคริสตัลพวกนี้เยอะๆนะ ปลุกความสามารถได้นะครับ HP Recovery สอนฮิวนี่ สอนฮิวครับ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บได้เอ้านี่ไง เรามีทางตรงนี้ด้วยอะไรวะมีกี่ทางวะเนี่ย โคตรงง ดอสหลบได้ นะ คือเราสามารถแดชหลบการโจมตีได้ครับผมต้องแพลงแพรี่อย่างเดียว มันหลบการโจมตีได้มาเฮ้ยจุ๊บ สวดส่งวิญญาณก่อน ชาร์จก่อนครับ แป๊บนึงนะ พวกโล่พวกนี้เรา parry ได้เปล่าวะ ไม่ลองไม่รู้เนาะ เดี๋ยวผมจะลอง parry โล่ดูนะครับ อันนี้คือชาย ชายก็คือขวด นะ ทุกเวลาเนี่ยเราสามารถชายก็คือ ก็ ชายเพื่อลิฟตรงนี้ชายคือศาลเจ้าแปลว่าศาลเจ้านะครับผม ศาลเจ้าเนี่ยเพื่อ recovery HP ได้นะ แล้วก็เติม HP potion ถ้า level up เราสามารถเพิ่มพลังได้ด้วยนะศาลเจ้าตรงนี้แหละ ศาลเจ้าตรงนี้ เจ้าตรงนี้กดเลยโอ้ Character level up กับ Exist Development นี่ก็คือ ลิง100ขั้น 3,000 เล็บ Character อัปเกรด Character ได้ครับผม อัพ skill ได้ Iron Body Slash ความสามารถอะไรบ้างเนี่ย โหบวกความทนทาน ความคมกล้าเมื่อ ฟัน Perfect Dodge จะ restore 30 point หลังจากที่แหกโล่ได้นะ จากการ parry แหกโล่จากการ parry นะ damage ที่เคาน์เตอร์ได้จะเพิ่มขึ้น 150% ก็คือเน้น parry นะผมว่าผมใช้ parry ดีกว่า เนาะ เพิ่มตัวนี้ดีกว่านะครับผม ตัวนี้มันใช้อะไรวะ อ๋อ ที่ตัวนี้ครับ เหมือนค่าพลัง 600 ที่เราแบบสวดส่งวิญญาณน่ะ กับอุปกรณ์ที่เราไว้นี่ ถ้าอัปเกรดได้เลยเหรอ อ๋อ อัปเกรดก็ใช้เหมือนกัน เอานี่ก่อน เอานี่ก่อน อัพ skill ก่อน อัพ skill ให้หมดก่อน แล้วค่อยอัปเกรดตัวละคร 1,600 หมดเงินครับเรียบร้อย เลเวล3หมดตังค์แล้ว โอเค ไปต่อ อันนี้ยังไม่เลยต้องซีดใช่ไหม ตัวนี้นะผมนะเขาบอกว่า ไหนดูสิ เราสามารถฮิวได้ด้วยการกด Y นะจ๊ะ นี่เต็มแหละ มาแหละ เอ้าใครวะเนี่ย สวัสดี คุณคือใคร
阿雪，快看，
เจียว
芙蓉玉到手了，
หอนชิงนี่คือพี่ชายนะครับผม
我们快走。
เจียวเจียว สู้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  เอ้าสู้ มาทำไมเนี่ย นะ ตอนนี้เนี่ยเราเจอหยกมังกรแล้วดราก้อนเจดครับผมเราได้หยกมังกรมาแล้วเราต้องออกไปจากที่นี่แล้วไปเร็ว
哥，我还是觉得不妥。
ใช่ นะ ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีกับที่นี่เลยอะ
都这时候了，
มันแน่นอนอยู่แล้วตอนนี้เราไม่มีเวลาแล้ว
我在前面开路，你快跟上。
นะ เราเคลียร์ที่นี่แล้วนะเราต้องรีบไป
站住！干什么呢？
หยุดเดี๋ยวนี้นะ แกทำอะไรกันเนี่ย มาแล้วครับ perfect dodge เฮ้ยจุ๊บเฮ้ยอะไรวะจู้ เฮ้ยจู้เฮ้ยเป็นเรื่องอะไรวะ จู้เฮ้ยอะไรวะ จู้ perfect dodge นี่เรียบร้อย ตรวจส่งวิญญาณ เฮ้ย เฮ้ย จุ๊บ เรียบร้อย Parry สวดส่งวิญญาณ เน้น parry ครับ แรง parry มันแรง โอเคการ์ด alert แล้วก็คือการ์ดถูกได้แจ้งเตือนแล้วนะเราต้องกลับไป จะดีที่สุดที่จะกลับไปทางเดิม นะที่เราจากมาเอางั้นเลย หนีออกจากปราสาทขององค์ชายกุย นะการ์ด alert แล้วนะเราต้องตามพี่ชายไปแล้วออกจากปราสาทองค์ชายกุย ไปสิ แต่ก่อนนั้นเรา ขอก่อนได้ไหม แมป เรียบร้อยไป ตามพี่ชายไป ออกจากปราสาทองค์ชายกุย ไปดีกว่าเอาไม่ได้ออกทางนี้ ชิบหายแล้ว ทางนี้ไม่ได้เหรอไม่ได้ ต้องออกทางเดิมครับ ไป ทางนี้หรือเปล่า parry counter attack รู้แล้วจ้า มาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โดนได้ spell ไปเอ้าไม่ เฮ้ย ไปตัว เฮ้ย เอ้ยอย่านิ่งอย่านิ่งนิ่งนิ่งโดนแหกหมดอะ โดนแหกหมดแหละ แหกหมดแหละ ถ้านิ่งปุ๊บโดนแหกปั๊บเลยนะ ครับ slash เหรอ นะก็คือเมื่อ ที่โฟกัส นะจะเกิดเอฟเฟกต์นะถ้าเรากด slash เนี่ยมันจะ3 hit combo โอโอโอ นะ เข้าใจว่ะ slash ได้ไงวะ การ slash เฮ้ย ตัวทรงวิญญาณ ไม่รู้ว่ะ คือที่จริงเราสามารถ โล่แตกเราสามารถไอ้นี่ได้ครับเราไม่ต้อง parry อย่างเดียวก็ได้นะเราแบบฟันสวนเลยก็ได้ นะฟันสวนตอนศัตรูกำลังเงื้องง้างกันแหละ นะ ชายน่าจะออกไปได้แล้ว นะจะดีที่สุดนะที่เราต้องไปสมทบกับเขา พี่ชายออกไปแล้วครับผม double เขา dodge counter เฮ้ย เกิดการต่อสู้ขึ้นนะกด dodge นะหลังจาก dodge แล้วกด X ทันที จะเป็นการ dodge counter นะคือหลบ แล้วกดทันที จะเป็นการ dodge counter เฮ้ยจุบ จะมีเลย อ๋อนี่เหรอ dodge counter โคตรยาก โคตรยากอะ dodge counter อะ ยากจริงอะไรจริง เจออะไรปะ โอ้ Dodge counter เฮ้ย โดนไปเต็มเต็ม parry ถ้ากวาง parry เนี่ยมันจะมีปัญหาว่า ออก อะไร top spin slash กดค้างไว้แล้วก็กด X จะเป็น top spin slash เมื่อได้ top spin slash แล้ว ความคมกล้าของเราจะเพิ่มขึ้น งงเลย top spin slash สวน อันนี้คือ dodge slash จุ๊บ สวนเลย เฮ้ยอะไรวะจุ๊บ โดนไป เฮ้ย โดนสอง ไป อย่าให้มันฟื้นขึ้นมาได้ ออกดีกว่า โอเค jump attack jump attack เนี่ยพอเป็น ว่าแต่ปัญหาคือไอ้ dodge slash เนี่ย งง นี่หรือเปล่าวะ ไม่นี่มัน jump attack การจำ attack มาแล้วพี่ชาย
鬼王的爪牙在到处找我们，
เขาบอกว่า
分开走，
ราชาไวเปอร์
去舅舅那里汇合。
นะ ราชาไวเปอร์เนี่ยกำลังสำรวจแถวๆนี้ นะก็คือ งูยักษ์ กำลังสำรวจแถวนี้นะเราต้องแบ่ง กันหนี ไปเร็ว อะไรวะ หนีก่อนเลยบ้าจริง mid air อ๋อ เราลงมาข้างล่างแบบ อ๋อ เข้าใจแล้ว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  สวัสดีสวัสดีสวีดัต พอแล้ว เฮ้ยจบ แทงสวนเลย แทงสวนเลย หลบได้ปุ๊บแทงสวนปั๊บเลย ไปรีบไปรีบไปรีบไป Character Talent นะคือการอัปเกรด Character อะไร มานี่คืออัปเกรด นะว่าเราอัปเกรดอันนี้ได้วะ เขาเรียกว่าการกลืนกลิ่น นะเราสามารถ ถ้า dispel enemy ได้เราจะเพิ่ม stamina ให้ตัวเองได้30หน่วย นะคือการกลืนกลิ่นนั่นแหละ การกลืน ก็เอา ไปอัพ เก่งขึ้นเลเวล4แล้ว โอเคเพิ่มเข้ามา ไป
哥
ฮะใช่นี่เหรองูยักษ์คิงไวเปอร์
别急，把你也一道抓回去。
ไม่ต้องห่วง อะไรเนี่ยเมามังเม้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 งเยชา อ่านไม่ออกว่ะ ไม่ต้องห่วง เขาเนี่ยยังไม่เป็นอะไรหรอกแค่จับเอาไว้เท่านั้น ก็คือชาย หาโบสถ์ ทางดีเฟนส์ เราไม่สามารถ อ๋อเราดอทได้นี่อย่างเงี้ย นี่ก็สวยสิ โอ้ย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  ฟันไปฟันไป แทงไปแทงไปแทงไปเฮ้ย โดนอีกแก โอ้ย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  ไม่หลบได้หลบได้ เฮ้ย ได้อันนี้กลุ่มท่านี้หลบไม่ได้ เฮ้ย จุบหลบ แตกแตกแตก แตก แตกหนักแตกหนัก โอเค กดชิปเอ้ยชาร์จ แป๊บนึง เอ้ยมัน parry ได้นี่หว่า เฮ้ย ไม่เอาไม่สู้อันนี้ท่านี้ไม่สู้ พลังไม่มีหาย ติมานาไม่มี อุ้ย เฮ้ย นาไม่มีสติมานาไม่มีสติมานาไม่มี เฮ้ยเอ้ย สติมานาหมดเอ้ย แพรรี่โอเคแพรรี่ง่ายกว่า งูยักษ์ไวเปอร์เหรอ ไม่เท่าไหร่นี่นะ โอเคครับผมนะ เท่านี้แหละนะ demo นะเกมเล่นประมาณนี้นะครับผมนะ บอกไว้ก่อนครับเกมนี้ มี2ตัวเป็นพี่น้องกันนะเลือกเล่นตัวผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้นะครับ นะวิธีการเล่นก็คือเข้าไปฟันนั่นแหละแต่ปัญหาคือการฟันเนี่ยมันมี stamina ครับผมบอกอยู่เราไม่สามารถเข้าไปฟันเอื้อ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 ได้นะเพราะว่ามันจะมี stamina ลดลงตลอดถ้า stamina หมดเราจะฟันไม่ได้นะครับผมนะวิธีการเล่นเนี่ยมันมีทั้งเข้าไปฟันนะกระโดดฟันนะครับผม นะมีทั้งการ อะไรอ่ะ ต้องหลังศัตรูตายเนี่ยต้องสวดบทสวดนะไล่วิญญาณนะครับผม นะเพราะว่าศัตรูเนี่ยถ้าไม่ไล่วิญญาณเนี่ยศัตรูสามารถฟื้นขึ้นมาใหม่ได้นะครับ นะซึ่งตอนไล่วิญญาณเนี่ยก็ต้องดูให้ดีนะไม่ใช่โดนศัตรูฟันอยู่เดี๋ยวตายไม่รู้ตัวนะ เสร็จปุ๊บเนี่ยนะเราสามารถกันได้นะเราสามารถแพรี่ได้ นะครับนะรวมถึงเราสามารถหลบแล้วเข้าโจมตีอย่างรวดเร็วก็ได้นะถ้าหลบถ้า dodge perfect เมื่อไหร่นะเราสามารถ dodge perfect แล้วก็โจมตีทันทีได้เลยนะครับผม นะมันมีจังหวะอยู่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการฝึกฝีมือนะ ว่าใครจะจับจังหวะได้ดีกว่ากันในเกมนี้นะครับผมถ้าจับจังหวะได้เนี่ย ทุกท่ามันสามารถไปได้หมดนะ แล้วก็การชาร์จฟันเนี่ยเป็นการทำลายเกราะนะครับผมนะวิธีการทำลายเกราะอีกอย่างหนึ่งก็คือการ parry ก็เป็นการทำลายเกราะเหมือนกันในเกมนี้ นั่นก็น่าจะเป็น ทั้งหมดในเกมนี้นะในช่วง demo ที่ผมลองมาเล่นให้ดูนะครับผมนะถ้าใครดูแล้วก็น่าเล่นก็ไปซื้อกันนะครับผมว่าอันนี้ ต้องใช้ทักษะพอสมควรเลยในการเล่นเกมนี้นะเราไม่ใช่เป็นเกมฟันแหลก หลบหลบแล้วฟันแหลกไม่ใช่นะครับผม ต้องมีจังหวะในการเข้าทำจังหวะในการเข้าตีจังหวะในการกันแล้วก็มีจังหวะในการ parry ด้วยเนื่องจากบางท่าเนี่ยมัน parry ไม่ได้มันต้องกันอย่างเดียวก็มีนะครับ อ่ะ Mao4K นะใน Eastern Exorcist นะครับผมก็ขอลาทุกคนก่อนครับผม สวัสดีครับ